สวัสดีสบายดีเศรษฐีและอนาคตเศรษฐี Cryptocurrency ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพรุ่งนี้หวยออกนะเพื่อนๆ ใครที่มีเลขดังเลขเด็ดทิ้งกันไว้ได้นะครับ ไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับผม มาพูดกันสัก สองสาม ข่าวนะเพื่อนๆ วันนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีข่าวอะไรที่มาทำให้ตลาดแบบเขียวขจีนะ อาจจะเป็นอานิสงส์จากในเรื่องของ Terra Network ที่เขามาซื้อ Bitcoin เพื่อที่จะมาหนุนเหรียญ ยู เอส ที หรือเปล่านะเพื่อนๆ ก็ใครมีทฤษฎียังไงนะครับ คอมเมนต์เข้ามา ข่าวแรกมาพูดถึงกระทรวงพลังงานของประเทศรัสเซีย เขามีการผลักดันให้รัฐบาลรัสเซียเนี่ยผ่านกฎหมายว่าด้วยการขุด Cryptocurrency หรือพูดง่ายๆว่าเขาต้องการให้การขุด Cryptocurrency ในประเทศรัสเซียเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเพื่อนๆจำได้ สอง สัปดาห์ที่แล้วประเทศสหรัฐอเมริกานำทีมโดยนักการเมือง วุฒิสมาชิกคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะครับฝั่งเดโมแครตเธอออกมาบอกว่าประเทศไหนที่เอื้อประโยชน์ให้กับประเทศรัสเซียนะครับเกี่ยวกับ Cryptocurrency ไม่ว่าจะเป็นการให้ใช้ Exchange การให้ใช้ ซื้อขายสินค้าและบริการเนี่ยเขาจะคว่ำบาตรประเทศนั้นหรือธุรกิจนั้นๆด้วยที่ให้แบบยังไงช่วยคนรัสเซียเลี่ยงการคว่ำบาตรเนี่ยเพื่อนๆแต่คราวนี้ที่ประเทศรัสเซียเขาถ้าเขาทำการขุดให้ถูกกฎหมายแบบเสรีเนี่ย ผมอยากรู้ว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะว่ายังไงนะครับจะพูดยังไงกับตรงนี้เพราะว่าเขาขุดของเขาเองอ่ะเราจะไปห้ามเขาไม่ได้นะเพื่อนๆคิดยังไงกับตรงนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าข่าวนี้มันจะต้องมีการขยายตัวแล้วถ้ามีอะไรเข้มๆเนี่ยเดี๋ยวจะมา อธิบายแล้วก็ขยายความให้ฟังอีกครั้งนะครับ มาพูดถึง Zilliqa กันนิดนึงนะครับเพื่อนสมาชิกถามกันเข้ามาเยอะในเรื่องของการเปิดตัว Metaverse Platform ของเขาที่ชื่อว่า Metapolis นะครับซึ่งจะมีการ launch งาน Open Door สำหรับ วี ไอ พี ที่ Miami Florida ในวันที่ สอง เมษายนที่จะถึงนี้ นี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่เหรียญนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆพุ่งเรียกว่า แปด เมตร ยี่สิบ เมตรเลยก็ว่าได้นะครับใน สองสาม วันที่ผ่านมาจริงๆแล้วเหรียญนี้มีอะไรที่น่าศึกษาเยอะนะครับเพื่อนสมาชิกลอง Google เข้าไปนะครับในเรื่องของ Zilliqa เนี่ย มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ทั้งวิดีโอภาษาไทยทั้งบทความภาษาไทยให้อ่านเยอะเลยนะครับแพลตฟอร์ม Metaverse ของเขานะเพื่อนๆจะมีในเรื่องของ Luxury Brand e-store e-commerce Play to Earn Game ป้ายโฆษณาและทุกอย่างที่ Metaverse Project ควรจะมีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สิบ วันที่แล้วนะเพื่อนๆราคาของเหรียญนี้เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เซนต์เท่านั้นเอง ผมอ่ะเห็น เหรียญนี้แล้วก็เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาจริงๆตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะฮะเชียร์ให้ผมแบบพูดถึงเหรียญนี้หรือซื้อเหรียญนี้เนี่ยผม คือตัวผมเนี่ยเงินมันไปหมดกับ Metaverse Project อย่าง Pavia แล้วก็ Bloktopia หมดแล้วนะเพื่อนๆผมเลยแบบปล่อยผ่านไปนะครับปรากฏว่านี่นะฮะตกรถหลายคนเชื่อว่าตกรถนะเพื่อนๆยังไงก็จับมือนะครับ <laughs> ขออนุญาตจับมือเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจมากนะเพื่อนๆเพราะว่า ผมว่า สิ่งหนึ่งที่มันสนุกในวงการ Cryptocurrency ก็คือการที่เรามีเงินสด แล้วก็เตรียมหาโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันน่าสนใจนะเพื่อนๆเพราะนั้น ก็ไม่ต้องไปเสียใจมันมากนะครับจริงๆแล้วผมที่ผมพูดเนี่ยผมก็ปลอบใจตัวเองด้วยนะเพื่อนๆมาดูในเรื่องของ Exchange ในประเทศเกาหลีนะฮะในเกาหลีใต้เนี่ยเวลาเขาดันเหรียญอะไรเนี่ยเขาดันจริงๆนะนี่นะเพื่อนๆ Upbit นะครับ Exchange ในเกาหลีใต้เนี่ยสองเหรียญที่เขา มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดคือ Zilliqa แล้วก็ Vechain นะฮะ ในเรื่องของ วันงานนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ Zilliqa เนี่ยงานวันที่สองเมษายนมันอาจจะมีการ buy the rumor sell the news หรือเปล่ายังไงก็การ์ดอย่าตกนะครับไม่มีใครรู้อนาคตนะเพื่อนๆยังไงระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของ Vechain เนี่ยที่มันดันขึ้นมาเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ถามเข้ามาเยอะนะฮะจริงๆนอกจาก เวท ทู พอยต์ โอ ผมก็นึกอะไรไม่ออกนะเพื่อนๆมันแล้ว เวท ทู พอยต์ โอ มันก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ส่วนในเรื่องของเอ่อล่าสุดเขามีเกี่ยวกับการประกาศเปิดตัวเกมของเขานะครับเกมที่ชื่อว่า เอ่อ Mettaton นะครับซึ่งในเรื่องของเกมมันก็ยังต้องก็ต้องลุ้นว่ามีจะมีคนเข้ามาเล่นเยอะหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของ Vechain เนี่ยหลังๆผมเห็นว่าเขา เหมือนกับเอียนไปทางเอ็นไปทาง เอ่อ DeFi เอ็น เอฟ ที ในเรื่องของเกมมากขึ้นนะเพื่อนๆเหมือนกับข่าวเกี่ยวกับ supply chain management เนี่ยจะไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับตรงนี้คอมเมนต์กันเข้ามา มาพูดถึง Bloktopia กันนิดนึงเพื่อนๆจริงๆผมนอนน้อยเพราะเหรียญนี้เลยนะครับคือมันมีในเรื่องของ roadmap ปี สองพันยี่สิบสอง เขาเปิดตัวมาเมื่อสองวันก่อน แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีการพูดถึงว่า Bloktopia หรือเหรียญ Block เนี่ยมันจะถูก list ใน Centralized Exchange และแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยมันก็มีทวีตออกมาบอกว่า Bloktopia เนี่ยเตรียมที่จะ list บน เนี่ย ซี อี เอ็กซ์ Exchange เนี่ยหรือว่า Centralized Exchange เนี่ยซึ่งหลายคน แทบจะมองไปในทางเดียวกันว่ามันน่าจะถูก list บน Binance นะครับ ก็ รอกันไปรอกันมาปรากฏว่าไม่ได้ถูก list บน Binance เพื่อนๆ มันไปถูก หรือว่ามันสามารถเทรดได้บน PancakeSwap นะครับ ล่าสุดข้อมูลมีแค่นี้หลายๆคนใน Twitter เนี่ยเหมือนกับต่างคนต่างงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะว่า เดิมทีเขาเขียนไว้ว่ามันเป็น centralized exchange ที่จะถูก list แต่ไปมามันไปถูก list บน decentralized exchange คอมเมนต์ที่เขียนนะเพื่อนๆเนี่ยดูนะฮะเขาบอกว่า ตอนแรกบอกว่าจะไป list ใน centralized exchange ไปมากลายเป็นเอ่อ Pancake Swap ซะอย่างนั้นนะครับ สงสัยเราคงต้องรอต่อไป อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่ดีนะ ประชาสัมพันธ์บอกว่ามันจะไป list ใน centralized exchange แต่ปรากฏว่ามันไป list ใน เด็กซ์ นะครับ ใครที่มีข้อมูลเชิงลึกตรงนี้เนี่ย รบกวนแบ่งปันเข้ามาหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเกิดบล็อกมันไปถูก list ใน Binance เนี่ยมัน มันคือเหตุผลที่วันนี้มันควรจะขึ้นแรงขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ list ทีหลังเนี่ยวันรุ่งขึ้นหรือว่า เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วมันเหมือนกับน่าจะเป็นวันนี้ด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนๆ อีกข่าวหนึ่งเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาเยอะนะครับ ในเรื่องของ Shiba Inu Metaverse นะครับ ก็ดูเหมือนกับมันเริ่มจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นเพื่อนๆ ข่าวนี้เขาบอกว่า Shiba Inu Metaverse นะครับ จะมีกว่า หนึ่งแสน แปลงด้วยกันทั้งหมด นี่นะครับ เขาบอกว่า โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Shib the Metaverse จะมี หนึ่งแสนห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงด้วยกัน บางแปลงเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ private หรือเฉพาะ วี ไอ พี นะครับ จริงๆข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาเยอะ มันจะไม่ค่อยชัดชัดเจนเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของ Shib the Metaverse Project นะครับ เท่าที่ผมอ่านเจอเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการเปิดจองเฟสแรกนะครับ จะมี สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบห้า แปลง และเขาจะแบ่ง เมือง Metaverse ของเขาเนี่ยเป็น สี่ District หรือประมาณว่า สี่ ตำบลอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยจะมีในเรื่องของราคาด้วยอะไรด้วยนะครับ ทั้งนี้มันก็จะต้องมาจับตาดูกันต่อไปว่าราคามันจะออกมาเท่าไหร่ เขาจะบิดกันยังไง ใครจะได้เป็นตัวแทนในการทำโปรเจกต์นี้ในเรื่องของเกมในเรื่องของกราฟิกต่างๆ ตรงนี้ก็น่าสนใจน่าจับตาดูนะเพื่อนๆ อีกข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวสุดท้ายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ รัฐอาริโซนาเมืองแชนด์เลอร์ เขาบอกว่าเปิดให้พลเมืองจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็น Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin นะเพื่อนๆ นึกภาพ นึกภาพว่าสมมุติเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปด้วย Litecoin แล้วอยู่ดีมันขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมคงแบบไม่อยากเปิดไฟเลยเพื่อนๆ คิดยังไงกับข่าวนี้นะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอย่างที่เรียนตอนต้นนะ ไม่ได้มีอะไรเป็น catalyst หรือเป็นอะไรที่แบบน้ำน้ำเนื้อเนื้อที่ทำให้ตลาดมันเขียวขจีเลยนะฮะ ผมเข้าไปอ่านใน Reddit เนี่ย บางคนบอกว่าไม่ต้องไปสนหรอก เขียวก็คือเขียว <laughs> เหรียญมันพัมก็ปล่อยให้มันพัมต่อไปนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับวันนี้ทำไมตลาดมันถึงเขียวขจี แล้วโอกาสที่เราจะเห็น ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นไปได้ไหมในเดือนเมษายน คอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม